สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ ในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปแรกนะคะของการทำนายดวงนะคะในปีนี้ ฉะนั้นครูก็ขออวยพรให้ก่อนเลยละกันนะ ขอให้คนวันพุธมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็อะไรที่คิดอยากจะเริ่มต้น อะไรที่คิดอยากจะทำนะคะ ขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างที่ใจเราต้องการเลยนะคะ ส่วนการทำนายครั้งนี้นะคะ ก็ยังเป็นการทำนายนะคะในรูปแบบวงกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดดูแล้วอาจจะมีทั้งแม่นยำคลาดเคลื่อนปะปนกันไป แต่ถ้าเกิดใครที่เหมือนกับว่าอยากจะดูดวงฟรีกับครูส่วนตัวก็สามารถที่จะทักเข้ามาที่เพจหรือว่าทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้เช่นเดียวกัน อุปกรณ์วันนี้นะคะ แผ่นทำศิลป์แล้วก็ไพ่นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ไพ่ชุดสุขใจนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่กันมาทั้งหมด สิบสอง ใบ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจนะให้กับครูนะคะ ง่ายๆ โดยการกด Subscribe และกดไลค์ให้ค่ะ อยากดูดวงฟรีเพิ่มเติมก็ไปเจอกันได้ที่เพจนะคะ ครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะจ๊ะ อันนี้ก็จะตีวงไพ่ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีน้องหมูนุ่มเข้ามาอยู่ในคลิปด้วย อ่ะ มาเดี๋ยวเราเลือกไพ่กันก่อนเลยละกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่งตนุก่อนเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ จะได้เห็นหน้าไพ่ชัดๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่งตัวตนเลยของคนวันพุธนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ สำหรับในเดือนแรกของปี หกสี่ นะ คนวันพุธเองมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นปีหนึ่งที่คุณรู้ได้เลยว่าคุณโตขึ้น มีในเรื่องของวุฒิภาวะ หรือว่าในเรื่องของการคิดการตัดสินใจต่างๆที่ดีมากขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะทำอะไรโดยการที่ใช้อารมณ์นะคะ แต่ว่าในปีนี้คุณเห็นในเรื่องของข้อผิดพลาดของปีที่ผ่านมา มันเลยทำให้คุณเนี่ยตั้งใจมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับคิดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของฟีลความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากในเรื่องของงานหลัก งานหลักขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นรูปผู้ชายนอนฝันหมายถึงอะไรตัวคุณฝันถึงในอนาคตฝันถึงในเรื่องของการที่อยากจะก้าวหน้าในอาชีพหรือการที่จะทำอะไรให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะทำงานประจำบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่ามันเหมือนกับว่าปีนี้คุณมีเป้าหมายมากขึ้นจริงๆนะคะคนเรานะถ้าเกิดเราจะคิดหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีเป้าหมายอ่ะมันก็เหมือนกับคนที่ไม่มีแบบแผนผังว่าเราจะไปไหนทางไหนเนาะฉะนั้นการที่คุณคิดคุณเริ่มต้นที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไรจริงจังวางแผนต่างๆนะคะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นความฝันหรือเปล่าแต่ว่าความฝันของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นจริงได้นะคะถ้าเกิดเราลงมือทำแล้วก็ตั้งใจจริงนะคะครูมั่นใจว่าคนวันพุธสามารถทำได้แน่นอนนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะอ่ามาดูที่ตำแหน่งกระดุมพระกันพอมันไปกระทบถึงเรื่องตำแหน่งกระดุมพระหมายถึงในเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้นะการเงินยังคงที่จะคล่องตัวอยู่นะคะมันเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดสรรในเรื่องของการเงินยังไงแล้วก็คุณเนี่ยไม่ได้ทำอย่างเดียวหรือว่าเกาะติดกับอาชีพใดอาชีพหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าคุณกำลังที่จะพยายามแสวงหาหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นมาอาจจะมีในเรื่องของการที่จะไปเรียนไปหาความรู้ต่างๆซึ่งส่งผลดีกับตัวคุณนะคะอย่างที่นี้นะถึงแม้การเงินจะดีเนี่ยเรามาดูกันว่าแล้วการเงินจะหมดไปกับอะไรนะกับสิ่งที่คุณจะต้องระวังขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรคุณจะหมดไปกับบ้าน อาจจะมีการเสียเงินกับที่บ้านเป็นการต่อเติมแล้วก็รวมถึงในเรื่องของตำแหน่งพันธุด้วยนะคะหมายถึงว่าอาจจะมีในเรื่องของครอบครัวที่คุณจะต้องแบบคอยช่วยเหลือแล้วก็ support เขาที่ทักขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะว่าตำแหน่งพันธุเนี่ยมันขึ้นมามันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะมันจะมีเรื่องเข้ามาจุกจิกวุ่นวายมากมายแล้วก็คนที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาที่บ้านนะคะคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือที่บ้านได้เนี่ยมันขึ้นมาว่าเป็นคุณเป็นหลักที่จะมีบทบาทสำคัญนะคะแต่ว่าดูโดยรวมแล้วคุณสามารถจัดสรรได้ไหมคุณสามารถจัดสรรจัดการได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางก่อนการเดินทางใกล้ๆนะก็ยังคงเดินทางบ่อยอยู่นะคะถึงแม้จะมีในเรื่องของสถานการณ์โควิดเข้ามาแต่ว่าคุณยังคงมีการเดินทางแต่ว่าเป็นการเดินทางที่เหมือนกับว่ามีการเตรียมแผนมีการวางแผนไว้อยู่แล้วนะคะใครเดินทางไปไหนช่วงนี้ก็ต้องนะพกเจลแอลกอฮอล์ไว้เลยนะสำหรับล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยนิ่งเนาะในเดือนนี้ส่วนในเรื่องของเพื่อนเป็นยังไงบ้างคุณก็อาจจะได้เจอเพื่อนใหม่นะคะอาจจะเป็นการพบปะสังสรรค์อะไรใหม่ๆคือขึ้นมาว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุยกันแล้วก็ถูกคอรวมไปถึงในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจการต่อยอดความคิดที่ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะจากเพื่อนที่รู้จักใหม่ๆในเดือนนี้นะถือว่าดีค่ะส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่ มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานที่ดีค่ะบางคนบอกเบื่องานเดิมละอยากจะก้าวหน้าอยากจะให้เหมือนกับว่าชีวิตเราเนี่ยมันดูก้าวไปอีกขั้นหนึ่งถ้าเกิดจะหางานใหม่บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้สูงแต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นงานที่เป็นพื้นที่เดิมคุณอาจจะได้งานที่ไกลจากที่เดิมหรือว่าไกลจากที่บ้านที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ และต่อมานะคะเอาไพ่ขึ้นมาสเปะสปะนิดนึง และต่อมาจะเป็นตำแหน่งปุตตะนะคะ ตำแหน่งปุตตะจะหมายถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารนะคะ ถ้าเกิดบุตรหลานบริวารสำหรับคนที่มีลูกก่อนบอกได้เลยว่าช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกเยอะ ลูกอาจจะเจ็บป่วยหรือเราจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษ ส่วนคนที่เป็นหัวหน้านะคะ แล้วก็มีลูกน้องเนี่ย ลูกน้องอาจจะเหมือนกับมาขอความช่วยเหลือจากเรา ครอบครัวเขาอาจจะมีปัญหาต่างๆ แล้วก็เราก็คือยังต้องคงคอย support แล้วก็ช่วยเหลือเขานะคะ ส่วนตำแหน่งอลิค่ะนะคะ ขึ้นมาสิ่งที่ต้องระวัง ต้องระวังเลยค่ะ ชัดเจนเลยว่าจะต้องระวังเพื่อนที่ทำงาน เนาะ มันเหมือนกับอาจจะมีคนที่แบบพยายามทำดีกับคุณ พูดดีกับคุณ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้คิดดีกับคุณอย่างที่คุณคิดนะคะ กลายเป็นว่าตอนหน้าเนี่ยพูดดีเลยนะ แบบโอ้โหหวานเป็นน้ำผึ้งเลย แต่พอลับหลังไปนี่แหละ มันกลับกลายเป็นว่าแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้เลยนะคะ <coughs> อ้าว ในระหว่างอัดคลิปก็มีน้องแมววิ่ง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะคุณสามารถแก้ไขได้ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าตัวคุณก็สามารถที่จะเหมือนกับหลีกเลี่ยงได้ หรืออาจจะใช้คำพูดในเรื่องของการอารมณ์อร่วยต่างๆ หรือคุณพยายามที่จะเหมือนกับเบี่ยงเบนประเด็นไปอย่างอื่น ทำให้เขาแบบไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะ ทีนี้อ่ะขึ้นมาเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นจะเป็นเพื่อนร่วมงานประเภทไหนยังไง ขึ้นมาว่าเป็นลักษณะของผู้หญิง นะเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีเหมือนกับผู้ชายที่เหมือนกับเห็นด้วยคล้อยตาม แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่แบบมีโอกาสที่จะแบบเหมือนกับรู้ว่าเขาไม่ชอบเรามีการพูดปะทะคารมกัน หรือว่าเหน็บแนมกันอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งปัตตนิพูดถึงในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเด่นชัดเลยคู่ของคุณนะคะอาจจะลำบากในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของโควิดต่างๆ กลายเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนคอย support ช่วยเหลือเขา หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะมีชีวิตที่เหมือนกับว่าพลิกผันหน่อยๆ อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าชื่นใจนะสำหรับคนวันพุธเองเนี่ย คือคู่ของคุณเขาไม่ทิ้งคุณ ลำบากก็ลำบากไปด้วยกัน นี่ อันนี้คือข้อดีนะสำหรับในเรื่องของความรัก คนเรานะ มันจะรู้จักกันมากขึ้น หรือว่าจะรักกันมากขึ้นนี่แหละ ก็คือตอนลำบาก ฉะนั้นคุณมีคู่ที่ดีแล้วก็อยากจะให้รักษาไว้นานๆนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนโสดบ้างดีกว่า คนโสดเป็นอะไรนะคะ ไม่อยากเริ่มต้นกับใครเลยนะคะ ขึ้นมาคนโสดเองเนี่ยจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อาจจะฟังจากคนรอบข้างมีปัญหาต่างๆ หรือว่าดู Club Friday เยอะ <laughs> จนตัวเองมีความรู้สึกว่าหลอนกลัวความรักละ ใจนึงกล้าแต่ใจนึงกลัว แต่ว่าใจที่ฝั่งกลัวเนี่ยมันมีมากกว่า มันเลยทำให้เราไม่กล้าเริ่มต้นได้แต่มองเขาคู่กันนะ ผ่านมาเขาดาวฉันก็ยังโสดเหมือนเดิม ฉะนั้นในเดือนนี้ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องโสดต่อไปนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งมรณะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพขึ้นมาเป็นแบบนี้บ่งบอกว่าอะไรคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารการกินค่ะ อาจจะมีเกณฑ์แนวโน้มที่อาหารเป็นพิษหรือกินเข้าไปแล้วก็คือมีอาการแพ้ผื่นขึ้น หรือมีเอฟเฟกต์จากอาหารเนี่ยนะคะหลักๆเลยนะคะ แต่อีกในหนึ่งนะคะที่ไพ่บอกเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะกินอะไรที่ไม่เลือกแล้วทำให้น้ำหนักตัวขึ้นขึ้นด้วยนะคะ ก็นี่แหละตามนี้เลยหน้าไพ่ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมจ๊ะ เกณฑ์อุบัติเหตุไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ มันขึ้นมาอาจจะมีในเรื่องของเล็กน้อย ก็มีในเรื่องของการที่แบบจะต้องซ่อมบำรุงรถนะคะ บางคนอาจจะรถใช้นานละนะคะ อาจจะต้องมีการเข้าศูนย์เป็นการเช็คระยะ เป็นการตรวจสภาพเบื้องต้นนิดหนึ่งนะคะ และต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งสุภะนะคะ ตำแหน่งสุภะจะหมายถึงอะไร หมายถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครที่หวังจะเดินทางไกลไปนะคะ แล้วมีความคิดว่าเอ๊ะมันจะได้หรือไม่ได้ มันจะสมหวัง เหมือนที่ครูบอกอะถ้าเกิดคุณได้งานคุณจะได้งานไกล เพราะว่าทุกอย่างอะไรที่มันอยู่ไกลตัวเนี่ย มันจะส่งผลดีกับดวงคุณหมดเลยนะคะ ในเดือนนี้ แล้วก็ตำแหน่งผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ยังคงยังคงมีอยู่ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็คือยังคงคุ้มครองคุณอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณกล้าขอหรือว่า คุณปฏิบัติคุณมีการกราบไหว้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะส่งผลดีนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วในเดือนนี้ของคนวันพุธเองคุณจะต้องแบบทำบุญอะไรเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดจะทำบุญเพิ่มเติมตอนนี้นะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือให้ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับช่วยบริจาคเงินตามมูลนิธิต่างๆก็ได้หรือว่าถ้าเกิดมีเวลาก็เหมือนกับไปใส่บาตรอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยได้เป็นสิ่งที่เสริมดวงพอดูแล้วลักษณะเนี่ยอาจจะนั่งสมาธิไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะดูจิตไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็เน้นไปในเรื่องของการใส่บาตรแต่ถ้าเกิดทำได้ก็สวดมนต์นั่งสมาธิก็คือถือว่าเป็นจุดเสริมที่ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรกราบไหว้นะคะอันนี้ก็คือขึ้นมาว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของพระแม่ลักษมีพระแม่อุมานะสายเทพได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครที่เหมือนกับว่านับถือนะคะเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ได้อาจจะเป็นการแบบ กราบไหว้มีการสวดบทของท่านแล้วก็เป็นการทานมังนะคะอาจจะเป็นตามวันเกิดของเราก็ได้นะเกิดเกิดวันพุธแบบนี้ก็คือเว้นวันพุธไว้นิดหนึ่งนะก็เป็นการเสริมดวงง่ายๆแล้วก็ได้ผลดีจริงๆและต่อมานะคะตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะพูดกันก็คือตำแหน่งลาภะนะคะพูดถึงในเรื่องของอาชีพเสริมก่อนอาชีพเสริมยังคงทำได้ค่ะนะคะยังได้กำไรยังทำได้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขไปกับมันอ่ะบางคนจะทำแล้วโฟกัสเรื่องเงินเนาะแต่ว่าสำหรับเราเองเนี่ยอะไรที่เราทำเสริมเพิ่มเติมมันเหมือนกับใจเรารักด้วยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสุขกับมันไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของกำไรว่าเฮ้ยจะต้องมากมายเท่าไหร่นะคะส่วนที่มันเด่นเลยจริงๆนะคะเด่นมากๆเลยนะจากสิบสองใบนะใบนี้เด่นสุดเลยก็คือในเรื่องของโชคลาภคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็ ประสบความสำเร็จหรือสมหวังสูงมากนะคะทีนี้สำหรับคนที่จะไปทำบุญเดินทางไปทำบุญก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเออแบงค์ที่เราหยิบมาเนี่ยนะคะใบแรกโดยที่เราไม่ดูเนี่ยไอ้เลขแบงค์เนี่ยสามตัวท้ายมันคือเลขอะไรเอามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแต่ว่าเดี๋ยวครูจะ ขยายนะคะในเรื่องของเลขนำโชคให้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ สื่อนำโชคของคุณก็มาจากวัดนะ เอ่อ ถ้าเกิดไปก็เนี่ยแหละตามนี้เลยนะคะ บริจาคเงินเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่ลองดูค่ะ แบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อยที่อยู่ในกระเป๋าเรานะคะ หยิบออกมาแล้วดูไปเลยละกันนะคะ วัดดวงไป คนมันจะถูก คนมันจะเฮงยังไงมันก็ถูกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ทีนี้เลขนำโชค จะเป็นเลข เจ็ด สาม สาม หนึ่ง นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เจ็ด สาม สาม หนึ่ง นะคะ ตามนี้เลยนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันพุธ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่จุใจอยากจะดูดวงฟรีกับครูเพิ่มเติมไปเจอกันได้นะคะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าจะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรี ส่วนช่องทางนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูด้วย ง่ายๆนะ แค่กดไลค์นะคะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ